สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม เอฟ เหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน M สี่ เอ หนึ่ง Raptor นะผมเนี่ยเป็น เอ็ม สี่ เก็บเสียงที่ผมโคตรชอบเลยนะเพื่อนๆใครมีก็ลองเอาไปเล่นทีมหรือเล่นซิงเกิลดูได้นะผมโคตรแรงนะบางคนก็เล่น เอ็ม สี่ ก็พอจะรู้แล้วนะครับผมว่ามันถ้าเรายิงตรงเป้านะมันไม่ตรงนะเราต้องเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะเพื่อนลองดูนะเพื่อนลองดูในเป้านะมันจะมันจะไม่ตรงนะมันจะแบบฉีกไปด้านซ้ายด้านขวานะเราก็พยายามเล่นแล้วก็ปรับเอานะผมปะ พูดมากผมไปหาเล่นทีมกันหน่อยนะอยากให้ดูขำสนุกสนุกนะครับผมผมก็จะแต่งชุดทองเต็มตัวเลยนะปะครับผมไปลุยเลยแล้วกันนะครับ มาครับผมก็มาเล่นด่านยอดฮิตกันหน่อยนะด่านดาวเทียมนะผมที่เขาเรียกกันนะผม ผมก็ได้เกิดแล้วนะผมก็จะ วิ่งไป ลงคอมแล้วกันนะ อาจจะมุดท่อไปก็ได้นะเพื่อนนะไม่ดีกว่านะ ด้านซ้ายมือเพื่อนบอกว่าด้านซ้ายมือมาแล้วนี่ไงข้างหน้าผม เก็บไปหนึ่งครับผมบอกเลยว่าโคตรแรงเพื่อนจริง ยิงแป๊บแป๊บตายเลยนะปืนนี้ แรงจริงๆใครมีก็ลองเอามาเล่นดูได้นะผม แบบว่าแต่งตัวถึกๆนี่คือแบบโอ้โห เรียบร้อยอะผม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มันก็แรงทุกกระบอกอยู่แล้วนะถ้าใครเล่นเป็นนะ จะด้านซ้ายมีไหม ไม่มีนะผมไปไปผม วิ่งมาไม่เห็นอะไร เขาบอกว่ายังไม่เกิดมีมีมีตัวยังไม่เกิดนะผมเพื่อนๆนะบอกใน ก็เราไปดูก็ได้เราไปเช็คดูนี่ไงเพื่อนตายแล้ว เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมโอเค วินนี้เราเก็บไปสี่ตัวครับผมเพื่อนๆมาเหมือนเดิม ก็จะวิ่งไปกลางกันหน่อยนะครับผมเพื่อน เก็บไปหนึ่งครับผม อือหือเพื่อนๆยิงไม่ตายครับผม ยิงไม่ตายได้ยังไงเมื่อกี้ มันลมไปเยอะนั่นแหละเพื่อนเนี่ยก็ดูทีมผมเล่นนะเรียบร้อยครับผมแพ้ <laughs> ไป กลางมีครับผมเมื่อกี้ยังไง ด้านหน้าแดนเพื่อนนี่ไงโดดข้ามไปเมื่อกี้กลับไปดิเพื่อน เพื่อนเปิดแล้วครับผม เพื่อนผมแต่งตัวแน่นมากเลยนะข้างหน้าเนี่ย ทีมผมนะครับผมไปเก็บไปครับผมเก็บไปหนึ่งคิวนะ รอใส่ลูกก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อน ใส่ลูกเสร็จแล้วรอครับผมตอนนี้รอจังหวะ ด้านหน้ามีครับผมไม่มี นี่ไงครับผมเพื่อนนี่ไงเก็บไปหนึ่งครับผม ทีมผมได้บอกว่าอยู่ยุนะครับผมเราต้องวิ่งไปดูยุกันหน่อยนะครับผมเขาบอกว่าอยู่ยุนะแต่ว่าผมอาจจะไม่วิ่งไปหรอกให้เพื่อนเขายิงกันเลยนะครับผมเพื่อน ก็เรียบร้อยครับผมชนะนะครับผมบอกเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรียบร้อยครับผม ก็รอผมเกิดหน่อยแล้วกันนะเหมือนเดิมครับผม วิ่งเข้าท่อครับผมมีคนวิ่งมาปะโอ้โห เรียบร้อยเลยผมวินนี้เก็บได้หนึ่งตัวนะผมเราก็ตายนะ ดูทีมเล่นกันหน่อยครับผมเก็บไปหนึ่งครับผม ทีมผมยังเข้มเลยนะ
เวลาถูกติดตั้งแล้ว
อ่ารอครับผม เขาก็ได้วางระเบิดแล้วยังไงคนนี้ก็เรียบร้อยนะผมเพื่อน เรียบร้อยนะทีมผม <laughs> เขาเล่นสไนครับผม ก็ต้องทำใจนะเพื่อนไม่เป็นไร เล่นสนุกสนุกขำๆนะครับผม ไปครับผมผมก็จะเข้าท่อเหมือนเดิมนะ ด้านซ้ายมือมีไหมมีครับผมเก็บไปหนึ่งครับผม แรงเอาเรื่องครับผมบอกเลยแต่งถึกๆนี่คือยิงแป๊บเดียวตายนะปืนนี้นะผมเพื่อน ก็บุกมาถึงเกิดแล้วครับผมนี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมเพื่อนๆโอเค ชนะไปครับผม เก็บไปเท่าไหร่ครับผมสามคิวนะวินนี้เก็บไปสามคิว ก็ถือว่าเอาเอาเรื่องอยู่นะปืนนี้นะเพื่อน ใครมีก็เอามาเล่นดูได้นะผมบอกเลย ก็ได้สลับฝั่งนะโอ้โหโดดแสง โดดเข้าท่อกันไหนนะเพื่อน ไปกลางนะกลางมีด้านซ้ายมือนี่ไง เอ้า โอ้โห นึกว่าด้านซ้ายนะเพื่อน โดดมาใส่ผมอย่างนี้ตกตกใจเลย เก็บไปหนึ่งแล้วนะวินนี้นะผมเพื่อน ตอนนี้ผมก็รอนะ ผมเล่นผมเหลืออยู่กับเพื่อนสองคนนะในทีม ด้านหน้ามีนะเพื่อนด้านหน้านี่แหละ ไป เราไปหาทีมกันหน่อยแล้ววิ่งไปหาทีมกันหน่อย เรียบร้อยครับผม อืมเหมือนเขายืนรอผมเลย ไปครับผม ไปก็เกิดใหม่วิ่งไปกลางกันหน่อยนะครับผมเพื่อน มา มีคนมาไหม ผมก็จะบุกเลยแล้วกันนะ หัวร้อนนี่ไงหนึ่งตัว ยังไงก็เรียบร้อยคนนี้ เก็บไปหนึ่งครับผม เหรียญแตกแล้วนะ ขอใส่ลูกก่อนแป๊บหนึ่งนะ วิ่งมากลางเหมือนเดิมครับผมเพื่อน มุดมาเลยครับผม หลังเกิดมีนะหลังหลังเกิดเห็นไหมเพื่อนนะเมื่อกี้ หลังเกิดอะทำไงวะเนี่ย โอ้โหโยนระเบิดอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับผม ผมเป็นผู้โชคดี ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะตายครับผม เรียบร้อยเลยครับผม แพ้นะครับผม เออชนะนะครับผมเพื่อน เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ บุกใหม่กันหน่อยดิ หัวร้อนนะผม เครื่องมันติดแล้วตอนนี้ เพื่อนเปิดแล้วป่ะปะตามเพื่อนกันหน่อยนะครับผม เก็บไปหนึ่งครับผม คนนี้ชุดแพลทินัมเต็มลำเลย ไปสองครับผมเพื่อน คนนี้ฟรีอ่ะเข้ามาไม่เล่นนะเพื่อน โอ้โห โคตรเซ็งเลย บอกเลยครับผม เข้ามาไม่เล่นยืนเอาเวลานะผม เฮ้ยเฮ้ยคุณยิงทีมผมเหรอ โอเค ยังได้อยู่เว้ย ผมไปยิงซากเขาอะไรเมื่อกี้เพื่อน ยังไงก็ไม่รอดครับผม ผมบอกเลย โดดมาอีกรอบดิ โดดไปรอบ ยังไง เก็บไปหนึ่งครับผม โอ้โห เขาวิ่งมาอย่างเร็วนะเพื่อนนะ มุดท่อมาเลย ก็ดูทีมผมเล่นกันหน่อยนะ โอ้โหนึกว่าจะได้นะเมื่อกี้
ทีมของคุณพ่าย
แพ้เลยครับผมเพื่อน ตามใจครับผมไม่เป็นไร ตายก็เกิดใหม่ครับผมเพื่อน ก็วิ่งมาถึงอยู่แล้วนะ อย่างเร็วเลยผม นี่ไงข้างหน้า โอ้โห ยิงโดนสองนัดเมื่อกี้ ซากแล้วแหละ เจ็บหนักอยู่ผมว่า นี่ไง ตัวที่ผมยิงเมื่อกี้นี่ เรียบร้อยครับผม เฮ้ย ใครโยนระเบิดควันวะเนี่ย ขอสักหนึ่งอีกหนึ่งตัวได้ไหม ก่อนจะตายเพื่อนวินนี้ โอเค ด้านหน้าผมเพื่อน
ตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
มีไหม อันนี้ที่ผมยืนดักไปแล้ว เป็นไรครับผม ฝั่งผมวางระเบิดแล้วแหละ เรียบร้อยครับผมชนะครับผม win นี้ ก็คือยิงไป win ละหนึ่ง kill ครับผมตอนนี้คือ ตอนนี้ก็เริ่มตึงแล้ว เริ่มเล่นยากแล้วเพื่อนนะเริ่มจะยิงไม่ได้แล้วสกอร์ผมเริ่ม bug แล้วตอนนี้ ยิงใครไม่ได้เลยผมเพื่อน โดดมา ไง เฮ้ยเพื่อนเก็บไปหนึ่งครับผม ได้อยู่ win นี้ครับผม รอครับผมรอ รอให้เขามาครับผม โยนระเบิดไปครับผมเพื่อน รอให้เขามานะ คงไม่มีใครวิ่งมาหรอกจริงๆทีมผมยืนดักเต็มเลย ถ้าวิ่งมาก็เรียบร้อยนะ มาก็ยืนรอกันหน่อยเหมือนกัน รอเวลานะครับผมเพื่อนๆผมก็จะอาจจะไปกลางนะปะเราไปกลางหน่อย เออไปคอมเลย เก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อน นู่นครับผมเขาอยู่เกิด ยิงโดนหลายนัดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เรามาดูยุกันหน่อยนะเผื่อมีคนวิ่งมาไม่มีครับผม ไปเลยเพื่อนไปเก็บให้หมดเลยเพื่อนโอเคชนะนะครับผมเพื่อน ชนะไปครับผมไป วิ่งไปกันหน่อยครับผม เข้าอยู่เหมือนเดิมนะผมปาระเบิดไปตามสูตรนะเผื่อมีคนวิ่งผ่านมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณโดดมาอย่างนี้เลยเหรอเรียบร้อยทีมผมครับผม ทีมผมเรียบร้อยเลยขอโทษด้วยเพื่อนยิงไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ยิงไม่ตายได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเหลือเชื่อกับเพื่อนแก้แค้นหน่อยดิข้างหน้าเนี่ยเออข้างหน้านี่แหละ เอาเลยเพื่อนโอเค โอนเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนได้ เอ พี ผม มามาดูทีมผมเล่นกันหน่อยชนะนะครับผมวินนี้นะ โอ้ทีมผมเล่นดีมากเลยนะเพื่อนบอกเลย เล่นดีมากผม คือที่หนึ่งผมก็เล่นดีโคตรๆเลยนะ คือไม่ต้องคาดหวังอันดับหนึ่งนะเพราะผมเพื่อนๆคือที่หนึ่งผมเล่นดีมาก ก็ปล่อยให้ที่หนึ่งผมแบบจัดการได้นะครับ ก็จะเอาอันดับสองนี่แหละนะ ให้อันดับหนึ่งเพราะเพราะว่าอันดับหนึ่งผมเล่นดีมากเลยจริงๆมาบอกผมเข้าคอมแล้วเพื่อนมามาตามมาเร็วๆผมเดี๋ยวผมจะวางให้มา ปีนี้เราแบบชนะแบบชิวๆนะเพื่อนๆมันตึงมาหลายเกมแล้วเพื่อนๆมามา ขึ้นไปกันหน่อยครับผมเผื่อจะได้ยิงสักตัวนะ มีไหม บินนี้ผมจะได้ยิงไหมเนี่ย เก็บไปหนึ่งครับผม เฮ้ยยังได้หนึ่งตัวอยู่เว้ยดีใจเว้ย เขาบอกว่าอยู่ยุนะครับผม มีคนแก้ป่ะเขาบอกมีคนแก้เพื่อนใช่ไหมไม่มี ตัวนี้ผมขอโอเคเก็บไปสองครับผม วินนี้ก็ประมาณนี้นะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ